ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Highway Rider วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความแรงจากแดนมะกัน ที่ครองใจแฟนรถสปอร์ตมาอย่างยาวนาน และในปี 2026 นี้ Ford Mustang GT 500 ได้ถูกเปิดตัวพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องจับตามอง รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Mustang ธรรมดาแต่คือการผสมผสานระหว่างพละกำลัง ความสวยงามและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดของ Ford เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Mustang GT 500 ปี 2026 มาพร้อมเส้นสายที่ดุดันกว่ารุ่นก่อนก่อนฝากระโปรงหน้ายาวพร้อมช่องดักอากาศที่ออกแบบมาเพื่อการไหลเวียนที่มีประสิทธิภาพ กันชนหน้าใหม่พร้อมสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ ช่วยเพิ่มแรงกดในความเร็วสูงไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกทันสมัย และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ ทุกอย่างสะท้อนความเป็นรถกล้ามอเมริกันที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ในส่วนของเครื่องยนต์คือหัวใจหลัก Mustang GT 500 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V8 Supercharged ขนาด 5.2 ลิตรแต่ผ่านการปรับแต่งใหม่เพื่อให้ได้แรงม้าที่มากกว่า 800 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองอย่างทันใจ เกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 Speed ถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วขึ้น การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 3 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วระดับซูเปอร์คาร์เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ทั้งโหมด Normal สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน โหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองที่ดุดันขึ้น และโหมดแทร็กสำหรับการวิ่งในสนามแข่งจริง ๆ ระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้า Magnetic Ride Control ก็ถูกปรับให้ตอบสนองได้แม่นยำขึ้น ทำให้การควบคุมมั่นใจไม่ว่าจะอยู่บนถนนตรงหรือโค้งแคบ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดอย่างหรูหรา เบาะสปอร์ตริคาโรหุ้มด้วยหนังและอัลกันตาราออกแบบให้กระชับตัวผู้ขับแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอขนาด 12 นิ้วพร้อมระบบ SYNC 4 ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bang Olufsen เติมเต็มความเพลิดเพลินทุกการเดินทาง อีกทั้งยังมีจอ Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Ford ได้ใส่เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่มาให้ครบครัน เช่นระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Lane Keeping Assist และระบบ Automatic Emergency Braking ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าคุณจะใช้ Mustang GT 500 ในเมืองหรือทางไกล แต่สิ่งที่ทำให้ Mustang GT 500 แตกต่างจริงๆ ก็คือเอกลักษณ์เสียงเครื่องยนต์ V8 อันทรงพลังเสียงคำรามที่ดังก้องทุกครั้งที่กดคันเร่งคือเสน่ห์ที่ไม่อาจหาได้จากรถไฟฟ้า ถึงแม้โลกกำลังเข้าสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้า แต่ Ford ก็ยังคงรักษา DNA ของ Mustang เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม Ford Mustang GT 500 ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถสปอร์ตสำหรับคนที่รักความเร็วเท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานศิลปะที่แสดงถึงวิศวกรรมยานยนต์ขั้นสูง และเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพบนท้องถนน สำหรับใครที่รัก Mustang รถคันนี้คือการยืนยันว่า Ford ยังไม่เคยทิ้งความดุดันที่เป็นตำนาน นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Ford Mustang GT 500 รุ่นใหม่ปี 2026 สุดยอดกล้ามอเมริกันที่รวมความแรง ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Highway Rider ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ